โอ้ยคัน โอ้ยคัน โอ้ยเกาใหญ่ ฮะโชว์ใหญ่เลยนะ เกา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์โชว์โชว์ โชว์ลีลาโชว์ลีลาโอ้ย นี่เธอตัวตึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เธอตัวตึงหรือเปล่านาค หืเธอตัวตึงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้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  หื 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 ไหน อีกตัวไม่เห็นออกมาโชว์เลย หืมอืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยนอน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  โอ้ย เอามุดเข้าไปเอามุดเข้าไป มาเร็ว มามา มาเร็วมาโชว์อีกมาโชว์อีกเร็ว เอามาโชว์ความน่ารักอีกเร็ว โอ้ยรักกันรักกัน มาเร็ว โอเคครับ เอาโชว์เอาโชว์อีกทีเอาโชว์อีกทีจะไปแล้ว โชว์อีกทีเร็ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ bye bye ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่นะนาคนะ เดี๋ยวค่อยมาหานาคใหม่นะเออคันคันอุ้ยอุ้ยเกาเกาเกา FC ดูที่คันตรงไหนเอาคันตรงไหนอ้ายคัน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 โอ้ยคันคันคันโอ้ยโชว์เกาโชว์เกา <laughs> ไปแอบทำไมนะ ไปแอบทำไม แอบเล่นอะไร แอบเล่นอะไร อันนี้อ่ะอันนี้ทำอะไร อันนั้นนั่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 นจับมือ อันนี้ทำอะไร ออกไม่ได้โอ้กอดหน้าอกให้ดูด้วย อันไหนโชว์ความเท่ที่โชว์ความเท่โชว์ความเท่ โชว์ความเท่กอดหน้าอกกอดหน้าอกสวยๆ โอ้ยเดี๋ยวระวังตกนะโชว์ลีลาเยอะเกินระวังตกระวังตกโชว์ลีลาเยอะเกิน เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเกาคางยังไง เอาเกา เอา โอ้ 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 โชว์ลีลา เอาโชว์ลีลา โชว์ลีลา ทำไรอะ ตัวนั้นทำไรนั้น เธอทำไรแบบนั้นนั้น ทำไร ทำไร เอาโชว์ความสวย เอาโชว์ความหล่อต่อ อ๋อ no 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 ไปแล้ว โอ้ย กินนม โอ้ย ตัวใหญ่กว่าอีกยังกินนมเพื่อน ตาย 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 แม่เธอตัวนิดนึง เธอตัวเบ้อเร่อ ตาย ลูกตัวเบ้อเร่อ